รายการต่อไปนี้เหมาะสำหรับผู้ชมที่มีอายุ 18 ปีขึ้นไป อาจมีภาพ เสียง หรือเนื้อหาที่ไม่เหมาะสมด้านพฤติกรรม ความรุนแรง เพศ และการใช้
สวัสดีครับวันนี้ก็อยู่กับอาเหมานะครับทีเด็ดบอลเต็งนะครับวันนี้วันพฤหัสนะครับที่30นะครับนะ ธันวาคม2564นะครับจะสิ้นปีกันแล้วนะครับทุกท่านนะ วันนี้อาเหมาก็คัดบอลนะครับมาอยู่2คู่นะครับ คู่แรกครับเป็นบอลพรีเมียร์ลีกอังกฤษนะครับแมนยูนะครับพบกับเบิร์นลี่ย์ครับเตะเวลา 3:15 นาทีนะครับนะ คู่ที่2ครับเป็นบอลแชมเปี้ยนชิพอังกฤษนะครับระหว่างครับบอร์นมัธนะครับพบกับคาร์ดิฟนะครับเตะเวลา 2:45นะครับช่วงนี้ครับไม่ต้องสงสัยนะครับนะครับบางวันอาเหมาก็ลงคลิปนะบางวันก็ไม่ได้ลงคลิปเพราะนะครับนะช่วงนี้มีธุระเยอะจริงๆนะครับนะ นะครับมาดูคู่แรกครับแมนยูกับเบิร์นลี่ย์นะครับ สถิติครับ5นัดล่าสุดที่เจอกันนะครับ <coughs> แมนยูนะครับชนะไป3เกมนะครับแล้วก็เบิร์นลี่ย์ชนะไป1นะครับแล้วก็ เสมอไปที่1เกมนะครับ ดูครับ5นัดล่าสุดของแมนยูนะครับ5นัดล่าสุดนะครับชนะ3เกมนะครับแล้วก็เสมอไป2เกมนะครับแล้วก็ยังไม่แพ้ใครเลยครับนะครับนะสำหรับ5นัดล่าสุดนะครับ <coughs> มาดูครับ เกมในบ้านครับ5นัดล่าสุดของแมนยูนะครับ5นัดล่าสุดนะครับชนะ2เสมอ1แล้วก็แพ้ไป2เกมนะครับ มาดูครับ5นัดล่าสุดของเบิร์นลี่ย์ครับนะ5นัดล่าสุดครับเบิร์นลี่ย์ยังไม่ชนะใครเลยครับนะ เสมอไป4เกมนะครับแล้วก็แพ้ไป1เกมนะครับสำหรับเบิร์นลี่ย์นะครับ มาดูเกมเยือนครับของเบิร์นลี่ย์ครับ5นัดล่าสุดนะครับ5นัดล่าสุดนะครับเสมอ3แล้วก็แพ้ไป2เกมนะครับสำหรับเบิร์นลี่ย์นะครับ ดูตารางคะแนนครับ แมนยูอยู่อันดับ7ครับแข่งแล้ว17นัดนะครับแล้วชนะ8เสมอ4แพ้5ครับมีอยู่28คะแนนครับส่วนเบิร์นลี่ย์ครับอยู่อันดับ18ครับแข่งแล้วครับ15นัดนะครับนะน้อยอยู่2นัดนะครับชนะ1เสมอ8แพ้6ครับ มีอยู่11คะแนนนะครับนะ เอาดูเกมยาวครับของแมนยูครับแข่ง8นัดชนะ4นะครับเสมอ1แพ้3ครับนะเก็บไป13คะแนนนะครับ ส่วนนะครับเกมเยือนครับของเบิร์นลี่ย์ครับแข่ง8นัดไม่ชนะใครเลยนะครับเสมอ4แพ้4นะครับมีอยู่4คะแนนนะครับ ดูที่แฮนดิแคปครับ แฮนดิแคปครับเลทแรกครับเปิดมาครับลูกครึ่งครับน้ำเจ้าบ้านที่ 1.02 นะครับส่วนเยือนล่าสุดอยู่ที่ 0.88 ครับนะเลทที่2นะครับราคาไหลลงอยู่ที่ลูกควบลูกครึ่งครับ น้ำเจ้าบ้านไหลลงที่ 0.88 ส่วนเยือนไหลขึ้นที่ 1.05 ครับเลทราคาเวอร์เลทแรกครับ2ลูกควบ2ลูกครึ่งควบ3นะครับทั้งเลทแรกแล้วก็เลทที่2นะครับนะ ราคานะครับลูกควบลูกครึ่งนะครับ นะเอราคาโอเวอร์ก็ถือว่าโอเคใช้ได้ครับบวกกับเจ้าบ้านครับนะ น้ำอยู่ที่ 0.88 นะครับนะคู่นี้อาเหมาแนะนำครับเทียมที่เจ้าบ้านราคานี้เลยครับลูกควบลูกครึ่งนะครับนะ ดูคู่ที่2ต่อครับบอร์นมัธพบกับคาร์ดิฟนะครับ ดูครับสถิติครับ5นัดล่าสุดที่เจอกันนะครับ คู่นี้นะที่เจอกันสูสีนะครับคาร์ดิฟก็ชนะไป2เกมบอร์นมัธก็ชนะไป2เกมแล้วก็เสมอไปที่1เกมนะครับ มาดูครับ5นัดล่าสุดครับของบอร์นมัธนะครับ5นัดล่าสุดนะครับชนะ1เสมอ2แล้วก็แพ้ไป2เกมนะครับนะ มาดูครับ5นัดล่าสุดนะครับเกมในบ้านนะครับนะชนะ2เกมนะครับแล้วก็ เสมอ1แล้วก็แพ้ไป2เกมนะครับสำหรับบอร์นมัธครับนะ ลิ้นผัดกันฉะนั้น มาดูครับ5นัดล่าสุดของคาร์ดิฟนะครับ5นัดล่าสุดนะครับชนะ2เกมนะครับแล้วก็เสมอ1นะครับแล้วก็แพ้ไป2เกมนะครับ มาดูครับเกมเยือนครับ5นัดล่าสุดนะครับ5นัดล่าสุดชนะ2นะครับเสมอ2แพ้1เกมนะครับสำหรับคาร์ดิฟนะครับ ดูตารางคะแนนกันสักหน่อยครับนะ โอ้โหนะครับบอร์นมัธครับนะอยู่อันดับ1ครับ แข่งนะครับ24นัดครับชนะ13เสมอ7แพ้4มีอยู่46คะแนนครับอันดับ1อันดับ2นะครับอันดับ3โอ้โหสูสีจริงอันดับ4ด้วยนะครับนะครับคาร์ดิฟครับอยู่อันดับ20นะครับแข่งนะครับ22นัดครับน้อยกว่าอยู่2นัดครับนะ ชนะ6เสมอ2เสมอ4แพ้ไป12เกม มีอยู่22คะแนนเท่านั้นนะครับถ้าเราดูจากคะแนนนะครับตารางคะแนนเนี่ย บอร์นมัธเนี่ยนะครับนะครับต้อง เก็บ3แต้มให้ได้ครับเป็นอย่างน้อยนะครับทุกท่านเห็นไหมครับ อันดับ2อันดับ3จอตูดนะครับนะจี้ตูดนะครับพูดง่ายๆเลยจี้ตูดนะครับนะ ดูที่แฮนดิแคปครับ แฮนดิแคปครับ rate แรกครับเปิดมาที่1ลูกครับนะน้ำเจ้าบ้านที่ 0.7 นะครับส่วนเยือนที่ 0.83 ครับ rate ที่2ราคาไหลลงที่ครึ่งลูกครับน้ำเจ้าบ้านไหลลงอยู่ที่ 0.87 ส่วนเยือนไหลขึ้นที่ 1.03 ครับ rate ราคา over rate แรกนะครับ2ลูกครึ่งนะครับนะ rate ที่2ก็2ลูกครึ่งนะครับ ราคานะครับครึ่งลูกนะครับ rate ราคา over นะครับ2ลูกครึ่งนะครับถือว่าสมดุลบวกครับ น้ำเจ้าบ้านครับอยู่ที่ 0.87 คู่นี้เชียร์เจ้าบ้านไปนะทุกท่านนะครับอาเหมาต้องขอบอกตรงนี้ก่อนนะครับนะ มันเป็นแค่แนวทางนะครับทุกท่านนะที่อาเหมาวิเคราะห์บอลนะครับนะอาเหมาก็สนใจก็ ดูจากสถิติด้วยนะครับแล้วก็ดูจากแฮนดิแคปนะครับทุกท่านนะ บางครั้งนะครับบอลนะครับก่อนเตะนะครับ มาเช็คกันอีกทีนะครับบางครั้งนะครับนะ มันอาจจะไม่ไปเป็นตามที่อาเหมา คิดนะครับนะมันมีหลายคู่นะครับที่เป็นแบบนั้นจริงๆนะครับนะ สรุปครับคู่แรกครับ แมนยูครับ ลูกควบนะครับคู่ที่2ครับบอร์นมัธนะครับนะ ครับบอร์นมัธจัดไปครับครึ่งลูกนะครับ นะ ชอบก็ตามนะครับไม่ชอบก็ปล่อยผ่านนะครับทุกท่านนะใครอยากได้ทีเด็ดเพิ่มนะครับบอล VP บอลสเต็ปบอลสด นะครับนะอาเหมาแนะนำครับให้เข้ากลุ่มของอาเหมานะครับนะไปรับทีเด็ดกันนะครับนะ อยากเข้ากลุ่มนะครับหรือสอบถามรายละเอียดนะครับทาง ID Line ส่วนตัวมาหาอาเหมาได้เลยครับ AHMAO99 ได้เลยนะครับนะวันนี้อาเหมาก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ